สวัสดีค่ะ แพรค่ะ อภิสราคำละเอียด ประธานสภานักเรียนประจำปี 2558 ค่ะ
สวัสดีค่ะ บีมจิรัชยาจิราชกิจค่ะ เป็นรองประธานสภานักเรียนปีการศึกษา 2558 ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ เราสองคนมีข่าวสารจากโรงเรียนของเราเนาะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันค่ะ ก็ตอนนี้ข่าวใหญ่เลย
ข่าวใหญ่
ใช่ ตอนนี้นะคะโรงเรียนของเรากำลังมีการเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่เข้าสู่โรงเรียนของเรานะคะ ตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 แล้วก็ประถม 1 แล้วก็มัธยม 1 ค่ะ
ค่ะ
สำหรับการติดต่อนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะบีม
ก็ช่องทางติดต่อนะคะ มีหลายช่องทางมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์เบอร์ตามข้างล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของโรงเรียนค่ะ ชื่อว่า sf.ac.th นะคะ หรือว่า Facebook ของโรงเรียนค่ะ ข้างล่างนี้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับสะดวกวันไหนก็สามารถติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยเราเปิดกว้างมากนะคะ
ใช่
ก็สำหรับวันเปิดรับใบสมัครตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 กันยาค่ะ ตั้งแต่เวลาทำการของโรงเรียนของเรานะคะ 8 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะเพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีความพิเศษหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรที่เปิดสอนใหม่ SEP หรือว่าชื่อเต็มที่ว่า
Special English Program ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็นอกอย่างเราสองคนเนี่ยได้มีโอกาสได้รับประสบการณ์ใหม่ๆจากโรงเรียนนี้หลายอย่างเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายที่เราไม่สามารถหาได้จากที่อื่นก็มาได้จากโรงเรียนนี้นะคะ แล้วก็ความอบอุ่นของโรงเรียนของเราเป็นไงบ้าง
ใช่ เราก็จะได้ทั้งความสนิท ความผูกพันระหว่างตัวนักเรียน
ระหว่างพี่กับน้อง
หรือว่าตัวคุณครูหรือว่าพี่กับน้องหรือว่าเพื่อนๆเนี่ย ถือว่าพวกเราเนี่ยได้รับความรักความดูแลความเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ
อย่างอบอุ่นเลย ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ สมาชิกใหม่นะคะเข้ามาสู่ครอบครัวที่แสนอบอุ่นเซนฟังหลังนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ยังไงก็เชิญชวนแล้วเจอกันค่ะ
เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ